สวัสดีครับ วันนี้คอปเตอร์จะมาทำผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ แล้ววันนี้เนี่ยคอปเตอร์ก็ใช้สูตรเชฟต้นด้วยครับ เชฟต้นเนี่ยมีร้านใหม่ด้วยครับ ชื่อว่าร้านฤดูกาลครับ ถ้าใครอยากลองไปชิมอาหารไทยของเชฟต้นก็ไปได้นะครับ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งชื่อร้านฤดูครับ เป็นร้านที่คอปเตอร์ไปเรียนกับเชฟต้นเลยครับ เดี๋ยวคอปเตอร์ก็จะทอดใบกะเพราก่อนนะครับ ใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไป เวลาการดูนะครับ ก็คือถ้าใช้ได้แล้วฟองมันก็จะเริ่มหายครับ แล้วเสียงมันก็จะลดลงด้วยครับ ฟองแล้วก็เสียงเริ่มหายไปแล้วครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เสียงกรอบ โอ้ดีมาก อันนี้ว่าจะไว้โรยหน้านะครับ ต่อไปเป็นไข่เยี่ยวม้านะครับ ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยปกติมันเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยเขาก็ซื้อมาเหมือนเชฟต้นเลยก๊อปปี้มาแบบเป๊ะๆบอกแล้ว <laughs> ก็เป็นสีขาวนะครับ เชฟต้นบอกว่ามันจะมีสารอะไรสักอย่างเนี่ยครับทำให้มันเกิดสีชมพู แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่มีสารนะครับ ก็เลยเป็นสีขาว แล้วข้างในเนี่ยครับ มันก็จะเหมือนเยลลี่ตรงผิวตรงนี้นะครับ จิ้มแล้วมันก็ไม่ติดมือด้วยครับ สีขาวก็จะปลอดสารพิษ หมักด้วยขี้เถ้ากับใบชาครับ มาจากเชียงรายนะครับนี่ แล้วก็ทอดเลยนะครับ เขาว่าจะทอดให้พอตึงๆนะครับ หรือว่าถ้าใครจะคลุกแป้งสักหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าน้ำมันมันยังไม่พอนะครับ เพราะว่าจะราดแบบนี้นะครับ <laughs> ได้นะครับ พอให้มันตึงๆเฉยๆ คอปเตอร์ก็จะเริ่มผัดแล้วนะครับ คอปเตอร์ก็จะใส่น้ำมัน วันนี้คอปเตอร์ก็ใช้น้ำมันที่คอปเตอร์ทอดนะครับ เพราะว่าน้ำมันที่คอปเตอร์ทอดไว้เนี่ย มันก็มีกลิ่นหอมของใบกะเพราด้วยครับ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วนะครับ คอปเตอร์ก็จะใส่กระเทียมกับพริกครับ อันนี้ก็พริกตำนะครับ วันนี้ก็อยากให้หอม วันนี้ก็ใช้กระเทียมไทยครับ วันนี้ก็จะไม่ใส่พริกเยอะ เผ็ด <laughs> พอกลิ่นมันเริ่ม <coughs> เป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะใส่หมูสับนะครับ แล้วก็ขยี้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะได้ไม่ติดเป็นก้อนครับ พอหมูใกล้สุกแล้วนะครับ คอปเตอร์ก็จะใส่ซอสปรุงรสครับ ซอสปรุงรสเนี่ยเป็นสูตรลับของเชฟต้นนะครับ เชฟต้นจะไม่บอกใคร แต่ว่าเชฟต้นบอกคอปเตอร์มา น้ำมันหอย 2 ส่วน น้ำปลาครึ่งส่วน แล้วก็ซอสปรุงรส1ส่วน แล้วก็น้ำตาลสักเล็กน้อย แล้ววันนี้เราก็ใส่เหล้าจีนไปด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้หอม แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ น่ากินมาก กินได้เลยเนี่ย <laughs> ถ้าหมูของเราสุกแล้วนะครับเขาก็จะใส่ไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดไว้ ต่อไปก็ใส่ใบกะเพราสดนะครับ เพราะว่า นี่มันจะได้เป็น ผัดกะเพรา นี่ไม่ต้องประหยัดนะครับ เดี๋ยวมันไม่เป็นผัดกะเพรา ตอนแรกเหมือนดูเยอะนะครับ แต่ทำไมผัดไปผัดมา <laughs> เหมือนกะเพราน้อยมาก ใส่ลงไปแล้วอย่าลืมอันนี้ ไม่งั้นเสียของ โรยทั่วๆเลยโอ้ย ถึงเวลาชิม นี่ตัวไข่ของเราเลย ต้องรีบกิน เค็มหวาน หอมเหล้าจีนด้วยครับ ครับ แต่อร่อยมากครับ